สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้มาแนะนำ เมนูเด็ดครับผมวันนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าหอยอะไรครับผม หรือว่าเราเรียกว่าหอยกาบเปล่าไม่รู้นะครับผม ผมก็ไม่เคยกินนะ เมื่อกี้ไปตลาดไปเจอ ที่ร้านเวียดนามครับผมก็ขายให้เขาบอกว่าอร่อย ผมไม่เคยกินผมก็ลองผัดดูครับผม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผม ผมก็ไม่รู้เป็น หอยอะไร ไม่เคยกินครับผม หอยกาบว่าเราจะดำๆเนี่ยแต่นี่มันจะสีไม่ดำเท่าไหร่นะครับผม สังเกตดูจะมีลายเขียวๆด้วย ก็จะผัดธรรมดาครับ ผัดใส่ก็มีพริกมีกระเทียม ใบมะกรูดตะไคร้ครับผม แล้วก็มีพวกรสดีแล้วก็ ซอสแค่นั้นนะฮะ ลองดูทดลองดูว่าจะอร่อยไหมครับผม จะผัดดูว่ามันอร่อยไหม จะไม่ใส่อะไรมากครับผม ลองทดลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วกลิ่นเป็นยังไง หรือถ้าไม่อร่อยก็วันหลังก็ <laughs> ไม่ต้องซื้อมา <laughs> โอเคเราทดลองดูนะครับผม เรามีทดลองมีผลไม้ก็จะผัดไม่ใช่ผลไม้ ผัดใน ผักกาดหัวผักกาดหัวครับผักกาดที่เป็นหัว ไม่รู้เมืองไทยเรามีอะไรไม่รู้ครับผม แต่ผมรู้แต่ภาษาจีนแต่ภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ลูกกลมๆนี่ลูก30 บาทครับผมซื้อมาเมื่อกี้30 บาท ส่วนหอยนี่ซื้อมา100 บาทครับผมประมาณนี้กิโลนึง <laughs> แต่เนื้อมันเยอะนะครับเมื่อกี้ ผมแกะดูเนื้อข้างในเต็มเลย แต่ไม่รู้รสชาติจะหวานหรือว่าจะไงเอ๊ะยังเป็นๆอยู่ยังพ่นน้ำมาเลย ยังเป็นอยู่ครับผมพ่นน้ำมา โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะเจอกันตอนที่เราผัดแล้วก็ตอนชิมบนโต๊ะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปครับ ผักกาดหัวนี่นะครับผม กินดิบได้ครับมันจะหวานรสชาติหวานมากครับกินดิบได้ครับผม รสชาติกรอบๆเลยกินให้ดูนะครับผม รสชาติจะกรอบๆหวานครับ กินน้ำพริกอร่อยครับผม อยากเป็นพืชฤดูหนาวนะครับผมฤดูหนาวจะอร่อย ฤดูร้อนจะปลูกไม่ได้ครับผมจะไม่มีหัว เป็นผักฤดูหนาวครับผม อากาศยิ่งหนาวยิ่งกรอบหวานครับผม โอเคนะครับนี่ตัวเปลือกข้างในจะขาวๆแบบนี้ครับผม น่ากินมากเลย หวานอร่อยครับกรอบดี ครับผมนี่ผัดไปกับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม นี่ ครับโอ้โหลูก เนื้อเยอะครับผมเนื้อเต็มเลย ผัดประเภทหอยต้องไฟแรงครับผมใช้ไฟแรงหน่อย ปลาหมึกกุ้งเนี่ยหอยต้องใช้ไฟแรงครับผม นี่ครับมันอ้ายก็สุกแล้วครับผมนี่ใส่ต้นหอมผักชีไปเลย โอ้โหเต็มกระทะเลยครับผม กระทะนี้เป็นกระทะเหล็กนะครับผม <laughs> ผัดหอยผัดอะไรได้ง่ายหน่อยเป็นกระทะไอ้เคลือบแล้วก็ผมจะขูดขีดอันตรายครับผมมันเสียหายได้ใช้กระทะเหล็กนะครับส่วนมากใช้กระทะเหล็ก โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะอาหารครับผมโอ้โหน่ากินครับผม แจ่มแจ่มแจ่ม สวัสดีครับครับผมเสร็จแล้วครับนี่ผัดหอย ผมหน้าตาแบบนี้ครับผมผัดหอย นี่ผัดหอยไม่รู้หอยชื่ออะไรครับผม หอยกาบก็ไม่รู้หอยกาบแต่ไม่เคยกินครับผมอยู่ไต้หวันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับผม นี่มาผัดดู แต่เนื้อเยอะนะครับโอ้ลูกโตแล้ว เนื้อเยอะครับผมเนื้อก็เยอะอยู่ เห็นไหมเนื้อเยอะอยู่ครับผมนี่เนื้อเยอะอยู่ ชิมลูกนี้ดูนะครับว่าอร่อยไหม นี่ชิมเลย โอ้ใหญ่เต็มช้อนเลยครับผม มันจะหวาน คล้ายหอยตลับนะครับคล้ายๆหอยตลับเลย ครับผม โอ้ตอนนี้รู้ละว่าเรามาซื้อไปย่างจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดเปรี้ยวหวานแจ่มแน่นอนครับผม อ๋อ อร่อยครับใช้ได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งเมนูสำรองของผมนี่เมนูหนึ่งเป็นเมื่อกี้ผมประกาศเมื่อกี้ผมผัด ใส่หัวแครอทให้มันมีรสสีสันสวยงามครับผม นี่ก็อร่อยหวานกัน อันนี้หวานมากเลยหัวประกาศนี่หวานมาก แต่หอยนี่ก็อร่อยมากครับผม อันนี้ก็มีตะไคร้ครับผมนี่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เนื้อเต็มๆเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มา ผัดหอย ไม่รู้หอยอะไรชื่ออะไรไม่รู้ หอยกาบหรือเปล่าไม่รู้ครับผมหอยกาบใครรู้คอมเมนต์มาครับผมนี่หอยไต้หวัน โอเคได้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ อยู่ดีมีสุขครับผมอยู่ดีมีสุขครับสงกรานต์ครับผมบ๊ายบาย